อือหือ อันนี้เขียนตัวอะไรคะ
มอ
มอม้าอะไร
มอมาคือ ยอยักษ์ใหญ่ยาวรอเรือใบไฟ รอลิงไต่ยาวรอแหวนลงยาสอสาราเงียบเหงาสอฤาษีเหนือยาสอเสือดาดา ให้ไก่ค่ะรอจุฬาผ้าขนงออ่างเมืองงอฮอนาฮูกตาโต กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอละค่ะงอคือค่ะยอยา
งองูจอจานง ขี้เกียจได้เหรอลูก
จอจอ
โหแต่เขียนสวยนะ
เฮ เฮ เยียวยาเยียวใหญ่ รอเรือใบ
เฮ้ยเขียนสวย
ไต ยอยิงไก่ยาว
ท่องดีๆลูก
รอแหวนลงยาสอสา
รอลิงไต่ราวท่องดีๆ
ยอยิงไข่ลาว
ท่องดีๆค่ะ
ยอยิงไก่ลาว
ใช่
รอแหวน
ลงยา
รอแหวนลงยาสอ
เมื่อกี้ยังท่องได้อยู่เลยตอนนี้ช็อตไปละ
ลา สอเสือตาสอเสือดาขนองสอดีใจค่ะ
เฮ้ย ชื่อก็เขียนสวยนะเนี่ย
รอจุฬา
หน้าม้าไหมคะ หน้าม้าแตกไหมคะ โอ้โห สาวน้อยหน้าม้านะคะ
กอไก่ กอไก่
เมืองนอ
เรือนอ
ฮอนกฮูก
นะ ตาโต
โอ้โห โอเคค่ะ ยิ้มหวานให้น้าปอนหน่อยเขียนเสร็จแล้วนะคะ
ไหวไหม ไหวไหม
ไหวมาก เก่งมากเลยค่ะ เขียน ยิ้มหวานให้หน่อยค่ะ ทำมือเลิฟๆให้หน่อยค่ะ ทำมือ ทำมือ ทำมือสู้ตายให้หน่อยค่ะ คิดถึงใครคะ
คิดถึงแม่ปอย
ใครอีกคะ อ่ะ
นั่นแหละ
พ่ออ้อนล่ะ
ถ้าเขาอ้อนแม่หนูชอบเขาอ้อนไปทำงาน
<laughs> ถึงพ่ออ้อนด้วยสิคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ